ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับช่องวันนานาอีกคือเก่าครับ มื้อนี้ผมก็จะได้พาพี่พาน้องมาเที่ยวตลาดครับ เป็นตลาดอินโดจีนครับอยู่มุกดาหารครับ เดี๋ยวจังใดก็จังเบิงจังชมบรรยากาศนำกันครับ ก็ตอนนี้ผมจะพามาเบิงครับ มาชมบรรยากาศมาชมวิวครับ ก็สำหรับบริเวณนี้ครับเป็นหม่องจอดรถของตลาดอินโดจีนครับเพราะว่าผมจะไปตลาดอินโดจีนครับ พาพี่พาน้องมาชมวิวมาชมบรรยากาศกันครับ
สมัยก็ได้คู่มือ
ฟังผลครับฟังผลก็จะเป็นประเทศสปป.ลาวครับ นี่คือบรรยากาศครับ โอ้ผุนมันสะพานขาม สะพานขามไอ้ ไทยลาว
เขาเปิดใส่เนี่ยแม่เขาเนี่ยเด็ด
ก็สำหรับบริเวณนี้ครับบริเวณนี้ก็จะมองไปครับมองไปพูนครับเดี๋ยวผมจะซูมไปเบิ่งครับ นะครับ ซ่อมเห็นไอ้สะพานขามสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ อันนี้อยู่มุกดาหารครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งมุกดาหารฝั่งนั้นก็อาจจะเป็นสะหวันนะเขตครับ ครับ ครับซ่อมเห็นครับ ก็สำหรับเรือที่เห็นอยู่นี่ก็บ่แน่ใจครับอาจจะเป็นเรือ โดยสารครับเรือโดยสารหรือว่าเรือนำเที่ยวครับ นี่ครับ ก็บ่มีข้อมูลที่ชัดเจนครับ นี่ครับผมพาชมบรรยากาศครับ นี่ครับตามที่มองลงไปข้างล่างครับจะเห็นเป็นจะร่อนน้ำมันหรือว่าเป็นโฟมครับ ก็น่าจะเป็นไอ้ปอมเป็นปอม ที่เพิ่นไหลมองไว้ครับหรือว่าเพิ่นใส่มอง เพื่อดักปลาครับ เพื่อหาปลาครับเป็นวิถี ชีวิตของชาวบ้านครับ โอ้ครับข้างหน้าคุณครับ อยู่กลางแม่น้ำคุณครับก็จะมองเห็นเรือครับ ก็น่าจะเป็นเรือชาวบ้านหรือว่าเรือ ที่เพิ่นมาหาปลาครับ เพิ่นครับ ก็สำหรับฝั่งนั้นครับฝั่งนั้นก็ มองไป จากฝั่งนี้ครับบ้านเมืองเพิ่นก็ น่าจะเจริญอยู่ครับ นะครับฝั่งนั้นเป็นฝั่ง จะน่าจะเป็นฝั่งสะหวันนะเขตครับ เพราะว่าฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่เป็นมุกดาหารครับ อันนี้เป็น น่าจะเป็นหม่องเฮ็ดหนังสือครับ เป็นสำนักงาน ออกหนังสือผ่านแดนจังหวัดมุกดาหารครับ ก็น่าจะสำหรับไผจะข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งพู้นอาจจะเป็นข้ามเรือครับ ก็สำหรับหม่องที่ผมยืนอยู่หม่องนี้ครับก็เป็นอาคารเทียบเรือครับ ข้ามฝั่ง อาจจะข้ามฝั่งไปประเทศพุ่นครับนี่ครับ เป็นเทศบาลเมืองมุกดาหารครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ประตูอินโดจีน นี่ครับสำหรับตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ ประตูอินโดจีนครับ เพราะว่าผมจะมาเที่ยวตลาดอินโดจีน ก็สำหรับตอนนี้ผมจะพาพี่พาน้องเดินชมครับเดินชมบรรยากาศครับ ของตลาดอินโดจีนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่าเพิ่นมีหยังขายครับ ตลาดอินโดจีนนี่จะเป็นแบบใดครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้เบิ่งครับ น่าจะเป็นตลาดพวกเสื้อผ้าครับ ก็ตลาดนี้ส่วนมากก็จะเป็นตลาดเสื้อผ้าครับเป็นของใส่ไม้สอย ทั่วไปครับ ก็สำหรับบรรยากาศสองฝั่งครับก็จะเป็นคือกันครับ ส่วนมากก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าครับ
ก็มีแต่ข้างบนน่ะแหละพี่มันเปิดไม่ได้เมื่อก่อนยังค้ำยันออกไปใช่ไหม
ส่วนมากก็สิเป็นร้านเสื้อผ้าหลายกว่าเนาะ มีแต่ร้านเสื้อผ้า เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมย่างลงไปชมครับลงไปชม น้ำครับแม่น้ำโขงครับ เบิ่งบรรยากาศชมวิวครับ
เข้ามากก็ไม่มี
นี่เขากำลังเฮ็ดอันของกัน น้ำนะ
กันตะลิง
เป็นตะลิงสุด
คงฟังเขาตึนตึนด้วยกันว่าดูใช่
ฟังนั้นเขาเจ้าก็เฮ็ดเนาะ ฟังนั้นเขาเจ้าก็เฮ็ดฟังเฮาเขาเจ้า บ่ทันเฮ็ดอยู่ฟังนั้นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วล่ะ
ย้ายจนถึงละ
ฟังสปป.ลาวเขาจนเฮ็ดอัน กันสุดกันอัน ตะลังพัง ตะลิงพัง <laughs> เรียบร้อย
อยากใส่ปลาก็อยากกินอยู่บ่กินเนาะ
อันนี้เขากางมองเนาะนี่เนาะ
มองนั่นหมดปอมเลย
เขาจะกางมอง
บาดบางช่วงลุ่มมันคือไหลแห้งเนี่ยช่วงน้ำมันไหลเลย
ใช่
ไหลมันบ่แห้ง
ไหลมันซ้อมมึงคือบ่แห้งซื่อ
เอ้าช่วงนี้ก็ขึ้นเด้
ฮะ
ช่วงนี้ก็มันก็บ่เลิกเนาะ มันก็เป็นไหลแห้งหมดเลยเนาะ
เจอซ้อมมึงบ่ไหลเงยๆอยู่ได้หั่น
เออก็ไหล
บ่ไหลเลยมันไหลลงไป
น้ำก็เป็นแต่ เล่นอยู่ขนาดแบบนี้เนาะใช้ดีอยู่
ไปเรื่อยลอยเขาอันลอยไปสิข้ามย้อนอยู่บ่นี่ บ่ข้ามนอกเนาะเฮ็ดจังได๋ก็บ่ข้าม
บ่ข้ามเนาะ
เฮ็ดมาเนี่ยเห็นสิบอกว่านี่
อู้ปลาขาวตัวขาวมาบๆเลย เห็นอยู่ว่าปลาปากวังหัน นี่ขึ้นมองนี่ขาวมาบเลยนี่
ถึงบ่ปู่ โลกว่า
โอ้ยผมเลย
โอ้ปลาก็มีอยู่เว้ย
โอ้นี่ปลาครับ
ขึ้นขาวมาบโลดได้เฮ้ย
ใส่ซื้อเลย
ฝั่งนั้นเป็นฝั่งสะหวันนะเขต มันก็บ่ไกลกันจักดีนี่ เนาะ
แต่ความ
อีหยังเขาเอิ้นหยังเขาเอิ้นบักบ่ตัวนั้น
ใช่
นั่น
บักเลย
นั่นที่เอารถขึ้นแล้วก็ข้ามไปแต่สมัยก่อน เนาะเป็นแพนะเป็นแพเป็นบัก
เดี๋ยวนี้เขามาค้นใส่
เออสงสัยเอามาขนทรายขนหิน แต่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีสะพานข้ามนะเด้ กำลังจากเดินผ้าเดินตลาดเดินชมตลาดครับตลาดอินโดจีนครับ ส่วนมากเพิ่นก็มีเสื้อผ้าอาภรณ์ครับแล้วก็ของใส่ไม้สอยครับเป็นพวก หม้อหรือว่ากระทะครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าหลายครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ สำหรับไผอยากมาซื้อสิ่งซื้อของครับ ก็มาซื้อได้ครับที่ตลาดอินโดจีนครับ ตลาดอินโดจีนอยู่จังหวัดมุกดาหารครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมขอจบคลิปอยู่หน้า อาคารเทียบเรือครับ อาคารเทียบเรือข้ามฝั่งครับ น่าจะข้ามฝั่งไปประเทศสปป.ลาวครับ ถ้าผม เว้าผิดหรือเข้าใจผิดแนวใดก็ฝากขอโทษขออภัยนำครับเพราะว่าบ่มีความรู้ในร้านนี้ครับ น่าจะเป็น เรือข้ามไปฝั่งลาวครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ ก็สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม